รีวิวผลเสือนะครับจะมี skill อะไรบ้างใช้ยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนไปดูนะครับตอนนี้พี่เปิดเซิร์ฟวีให้เล่นฟรีๆนะครับ3เซิร์ฟนะครับย้ำเลยนะครับว่า3เซิร์ฟนะฮะเพียงแค่น้องๆนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับและกดโหลดเกม Eggyparty พี่หน่อยนะครับเซิร์ฟวีจะอยู่ข้างล่าง3เซิร์ฟเรียงกันเลยนะครับเล่นได้ฟรีๆเลยนะครับไม่เสียตังค์แลกแค่การโหลดเกมให้พี่นะฮะจะได้มีตังค์เปิดเซิร์ฟวีไปเรื่อยๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะไปดู skill ผลเสือนะครับที่น้องๆชื่นชอบกันนะครับพร้อมกันเลยฮะผลเสือนะครับมีทั้งหมด5 skill นะครับแล้วก็มี skill 2ชุดนะเพราะว่าแปลงร่างเป็นเสือได้นะครับเริ่มที่ skill แรกเลยนะครับกดตัว Z ค้างนะครับเห็นปะ มันจะจิ้มจิ้มนิ้วจิ้มนิ้วไปครับแล้วก็ปล่อยระเบิดทีสุดท้ายนะฮะเมื่อกี้ damage เท่าไหร่ 4,500 นะฮะแต่ถ้ามันโดนในลูกเล็กๆเยอะๆครับมันจะแรงมากครับแต่มันต้องใช้ใกล้ๆหน่อยนั่นอะอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้โหโคตรแรงอะแล้วก็โดนทีสุดท้าย 5,000 โอ้ยโคตรแรงนะฮะ skill นี้ใช้ค่อนข้างง่ายนะครับโดนง่ายมากเลยนะฮะต่อไป skill ที่2นะครับตัว X นะครับเท้าวายุนะฮะปั๊บ ตีเตะแล้วก็ ลอยขึ้นไปนะฮะท่านี้ในการ์ตูนก็มีนะเป็นแบบวิชาของ CP9 เนาะวิชาของทหารเรือมันจะใช้กันนะฮะพวกไอ้นิ้วพิฆาตกับไอ้เท้าวายุนะเดี๋ยวใช้อีกทีหนึ่งเท้าวายุ โดน3ตัวแล้วก็ลอยขึ้นไปนะเป็น skill ระยะไกล2 skill นะโอเคต่อไปนะฮะ skill ที่3นะครับกดตัว C นะครับ ปุ๊บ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  skill นี้แม่งแรงมากอะ skill นี้แม่งแรงจริงๆนะครับแล้วก็เร็วด้วยมาเดี๋ยวเราใช้ทีนะเมื่อกี้ไม่ได้ซูมออกนะเลยไม่เห็นชัดๆกดตัว C นะครับโบ๊ะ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 แล้วก็ทุบพื้น <laughs> skill นี้แม่งเดือดจริงว่ะต่อไปนะครับ skill ที่4นะครับกดตัว F นะครับปั๊บ อันนี้คือเข้าไปเตะใช่ไหมส่วนมากกับตัว F จะเป็น skill ที่แบบเข้าไปประชิดตัวนะผมเห็นหลายหลายผลแล้วเป็นอย่างนี้เลยกดอีกทีครับตัว F ปั๊บ เตะนะฮะถ้าเตะเสียงแบบโคตรลั่นเลยเมื่อกี้โอเคมาถึง ulti ครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับรู้อยู่แล้วว่าแปลงเป็นเสือ <laughs> เวลาแปลงร่างมี damage ด้วยนะนี่และดูครับเสือ taste ดีนะครับดูผมเป็นไง <laughs> มีแบบที่คาดหัวผมขาวนะครับพอแปลงเป็นเสือแล้วเราจะวิ่งเร็วมากนะครับนี่เห็นปะวิ่งโคตรเร็วเลยกระโดดก็สูงครับพอแปลงเป็นเสือ กระโดดค่อนข้างสูงเลยแล้วก็วิ่งเร็วนะฮะความสามารถที่เพิ่มมาของร่างนี้ก็คือสามารถตีธรรมดาได้ครับ ต่อย2ที1 2 3โอ้ต่อย3ทีต่อย3ทีทีที่4เป็นคำรามนะครับ1 2 3โอ้ เฮ้ย6,000เหลือเมื่อกี้เอาใหม่ดิเอาแบบตัวเดียวตัวเดียวเดียวเดียวอ่ะ1 2 3 6,500โคตรแรง <laughs> พอแปลงเป็นเสือนะครับ skill ของเราก็จะแบบว่าแรงขึ้นแล้วก็รัวขึ้นนะครับอย่าง skill หนึ่งนี้ ดูดิโอ้โห 6,000 กว่า 6,400 นะครับอันนี้คือโดนไม่เต็มด้วยนะถ้าโดนเต็มน่าจะแรงกว่านี้เยอะนะฮะผมชอบ skill หนึ่งมากเลยคือมันแรงแล้วมันใช้ง่ายดิ โอ้ 6,500นะฮะ หุ้ยโอเคต่อไปนะฮะ skill ที่2นะครับทาวายุ ปั๊บ เหมือนเดิมนะครับแต่จะแรงขึ้นต่อไป skill ที่3นะครับอันนี้ skill นี้ก็เด็ดนะครับตัว C ปัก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 โอ้ทุบคือ นี่นะครับแล้วพอใช้ skill นี้เสร็จเราจะติด buff เห็นปะที่ตัวมีไฟมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะฮะเดี๋ยวใช้อีกทีหนึ่งใช้ใกล้ๆเนี่ยเวลาโดนมันจะพาไปด้วยนะมันจะชิงชิงชิงแล้วก็ทุบอ่ะ แล้วตัวเราก็ติดไฟนะครับเห็นปะนี่วิ่งเร็ววิ่งเร็วชิบเป่งเลย โอเคครับต่อไป skill สุดท้ายละตัว F นะครับตัว F ก็จะคงจะเข้าไปเตะเหมือนร่างคนปะ ใช่ครับเหมือนกันเหมือนกันนะฮะข้อดีของผลเสือคือแม่ง PVP โคตรเก่งนะครับเพราะว่า skill มัน cooldown เร็วนะครับแต่เวลาฟาร์มมายากครับเพราะว่ามันกระเด็นทุก skill เลย ดูดิ skill 1ก็กระเด็นนะครับ skill 2ก็กระเด็น skill ที่3ก็กระเด็นอีก skill ที่4แม่งก็ยังกระเด็นอีก <laughs> ขนาดต่อยธรรมดา แม่งก็ยังกระเด็น <laughs> แม่งฟาร์มโคตรยากอะที่ผมเล่นตอนแรกๆแบบโอ้โหทรมานจัดก่อนจะได้แต่ละตัวนะฮะแต่ถ้า PVP นี่ไปลองมาแล้วของจริง แม่งเถื่อนจริงๆไอ้ผลนี้นี่ เข้าไปใกล้นะกดตัว C ทุบ ตามด้วยนิ้วพิฆาต ปาก ทาวายุ ตัว F ต่อยต่อยต่อย โอ้ไม่มีอะไรเท่กว่าผลนี้แล้วครับ leopard นะครับหรือว่าผลเสือนะครับนี่ดูมีลายตรงหน้าอกด้วยนะพอใช้ skill 3ปุ๊บก็จะวิ่งเร็วนี่โอ้โหแบบ โคตรเร็วอ่ะมันถึง PVP โหดไงผลเนี้ยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเป็นไงดูร่างเสือเป็นไงโอ้โหโมเดลมันธรรมดาที่ไหนแต่ผมเซ็งอย่างเดียวถ้าตอนว่ายน้ำผลเสือ <laughs> คือแม่งทำดีทุกอย่าง ยกเว้นท่าว่ายน้ำนี่กูถามจริงอ่ะดูดิเอา เท่ทุก skill ผลเสือครับเท่ทุก skill ดีทุก skill ยกเว้นท่าว่ายน้ำมาดูดิ เหมือนขอนไม้อะนะแล้วเดือเข้าไปอย่างเงี้ยแม่งไม่ได้ว่ายด้วยนะอยู่เฉยๆนะฮะ โอ้ปวดหัวเลย <laughs> โอเคประมาณนี้นะฮะการรีวิวผลเสือนะถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย